สวัสดีครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปพิเศษเนื่องในโอกาสการเฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรมนะครับ เราจะมาพูดคุยกับบรรดาศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันรวมไปถึงคณะผู้ใหญ่ผู้ให้การอบรมต่างๆ
ครับ
เพื่อย้อนรำลึกถึงโอกาส ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรมด้วยกันครับ และวันนี้เราอยู่กับท่านหนึ่งนะครับที่เป็นศิษย์เก่าของสถาบันแสงธรรม
ครับผม ครับ ครับ
เรียกได้ว่าเป็นแสงธรรมรุ่นที่ห้านะครับ
อืม
แล้วก็มีบทบาทอยู่ในคณะเซอร่าเป็นประธานคณะเซอร่าแห่งประเทศไทยครับ ขอต้อนรับคุณนิพนธ์แสงประดับครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเรียกว่าพี่นิพนธ์นะครับ
ยินดีครับ
ครับผม นะฮะก็อย่างแรกเลยก็ต้องให้คุณพี่นิพนธ์เนี่ยได้ช่วย
ครับผม
ครับ
แนะนำตัวเองกันสักนิดนึงก่อนครับ
ครับ
ครับ
ครับ ก็ผมก็เป็นฆราวาสคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งมีโอกาสได้เข้ามาศึกษาในสถาบันแสงธรรม
ครับ
ครับผม
ตั้งแต่ปี ต้องดูโพยหน่อยนะ เพราะว่าจำจำไม่ไหว
<laughs> ได้ครับ
ปีที่เขาให้ลงทะเบียนก็คือปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า
อืม
ตอนนั้นก็คือเข้ามาในลงทะเบียนก็เขียนว่า จูนหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดหก เลขประจำตัว สองห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง
ครับ
สองห้าหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ
อ่า อยู่ในรุ่นเก้า เอ้ย ไม่ใช่รุ่นห้าเลขที่ยี่สิบเก้านะครับ
อ่าเป็นรุ่นที่ห้าเลขที่ยี่สิบเก้า
อ๋อครับ
นี่ผ่านมาหลายปีก็ยัง <laughs> จำได้ดีเลยนะฮะ
จดมา
อ๋อจดมาโอเคครับผม
ถ้าให้จำไปจำไม่ได้ก็ไล่ลำดับอยู่เหมือนกันนะครับ
ได้ ครับผม
ครับ
ปัจจุบัน ตอนที่เข้ามาเนี่ยมาเรียนเป็นอยู่ในคณะคามิเลียน
ครับ
ครับ
นะครับ ก็เข้ามาเข้ามาแสงธรรมก็คือมาเรียนเอาความรู้
ครับ
ครับ
ทาง
ผม
ปรัชญาและเทววิทยา
ครับ
ครับ
คือช่วงนั้นเนี่ยพอดีว่าปกติแล้วถ้าเรียนในในในคณะนักบวชเขาจะส่งไปต่างประเทศ พอดีแสงธรรม
อา
อืม
เปิด
อ๋อ
ครับ
เรา
ครับ
ผม
ก็ประหยัดตังค์หน่อย
อา
ครับ
ก็เลยส่งมาแสงธรรม
ครับ
ครับ
อ่าฮะตอนนี้ก็คือผมก็ไม่ได้เป็นนักบวชแล้ว
ครับ
แต่ก็คือก็อยู่กับคณะเนี่ยมาเก้าปี
ครับ
จนจนสุดท้ายก็คือเราเราไม่สามารถที่จะดำเนินต่อไปได้ในจิตอารมณ์ของคณะเนี่ยเราก็
อืม
ทางผู้ใหญ่ก็บอกว่าอย่างนั้นเราขอให้ให้ไปดำเนินชีวิตเป็นฆราวาสก็แล้วกัน
ครับ
ครับ
แต่เราก็ออกมาด้วยด้วยความเป็นมิตรนะ
ครับ
อยู่ด้วยกันทุกวันก็ยังกลับไปเยี่ยมบ้านเณรอยู่เหมือนเดิม
อืม
แล้วก็ยังทำงานอยู่กับพวกคุณพ่อเป็นรุ่นน้อง
ครับ
ก็ยังได้รู้จักกันนะครับ
มีความผูกพันกัน
อ่า
ผูกพันกันอยู่
อยู่
ใช่
ตลอดไม่ได้ไม่ได้หนีไปไหน
ครับครับ
ครับ
ไม่ได้มีอคติอะไรกับกับบ้านเณรอะไรเลยนะครับ
อืม
ครับ
เราก็ออกไปด้วยมิตรภาพที่ดีต่อกันนะครับ
ครับผม
ครับ
ตอนนี้ก็มีครอบครัวแล้ว แต่งงานก็ตอนตอนนั้นอายุน่าจะสามสิบสาม
ครับ
มีลูกสามคนผู้ชายสองผู้หญิงหนึ่งตอนนี้ก็ทำงานหมดแล้ว
อ่
ครับ
ครับก็
าครับผม
อืม
ก็ พูดง่ายๆก็คือจากชีวิตทั้งหมดที่ได้รับ จากคณะนักบวชคาเมเลียนแล้วก็จากแสงธรรมเนี่ย
ครับ
เราก็เข้าใจว่าชีวิตเรามันคริสตชนเนี่ย
ครับผม
เราไม่ควรจะทิ้งหรือว่า หนีไปเลยโดยที่เอาความรู้ที่ได้เนี่ย
อืม
ไปไปทิ้งซะ
ครับ
อืม
พอออกไปเนี่ยผมเลยมีความรู้สึกในเชิงที่ว่า ไอ้ความรู้ของเราที่เรียนมามันควรจะต้องเป็นประโยชน์อะไรสักอย่างหนึ่ง
อืม ครับผม
ครับ
นะครับแล้วก็ได้ได้ไปสัมผัสกับทางอาจารย์ชัยณรงค์
ครับ
ท่านก็บอกให้ไปลองไปดูซิคณะเซอร่าเขาเป็นอะไร
อืม
อืม
ก็เลยได้ทราบว่าอ๋อมันมีองค์กรหนึ่งที่ทำเรื่องส่งเสริมกระแสเรียก
ครับ
อืม
ก็เลยได้เข้าไปสัมผัสคณะเซอร่าตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็เลยบอกว่าเฮ้ยไอ้ความรู้ที่ได้นี่แหละ
อ่า
จะมาใช้กับงานส่งเสริมกระแสเรียกผสมนักบวชได้
อืม
ครับ
ช่วงนั้นก็เลยก็ทำตั้งแต่ตอนนั้นมาน่าจะแถวๆจากที่ออกไป ที่จบจากจากที่แสงธรรมแล้วก็อยู่คาเมเลียนฝึก น่าจะประมาณปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
ครับผม
อืม
ก็เริ่มศึกษางานเซอร่าแล้วก็ ทุกวันนี้ก็ยังทำงานอยู่กับคณะเซอร่า
ครับ
ตลอดเวลาไม่ได้ทิ้งไปไหนเลย
อืม
ครับ
ครับ
นะครับก็ทำ
เมื่อสักครู่พี่นิพนธ์บอกว่าได้เข้ามาสัมผัสเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันแสงธรรมตั้งแต่ปี
อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก
นะครับ
ตอนตอนนี้ก็ประมาณ สี่สิบหก ปีละ
สี่หกปี
ครับช่วง
ใช่
ใช่
เวลาที่ผ่านมา สี่สิบหก ปีอะครับผมอยากจะถามพี่นิพนธ์นิดนึงว่า
ครับ
พี่นิพนธ์คิดว่าสถาบันแสงธรรมได้ให้อะไรกับเราบ้างครับ
สถาบันแสงธรรมถ้าถ้าทุกท่านยังไม่ทราบก็คือบางทีภาษามันใกล้ๆกันไง
ครับ
คำว่าแสงธรรมเนี่ยมันก็มีของทาง ทางพุทธก็มีคำว่าแสงธรรมเพราะฉะนั้น
อ๋อใช่ ใช่
เราเราพูดแสงธรรมบางทีก็บางคนก็อาจจะเข้าใจไปใน ไม่ไม่ไม่ลึกพอว่าแสงธรรมมันน่าจะมันมีอะไรนะมีมีมีครับ มีองค์กรหนึ่งคล้ายๆว่าเป็นแสงธรรมเหมือนกันแต่ถ้าเราบอกว่าเป็นบ้านเณรบ้านเณรใหญ่
ครับ อ่า
บ้านเณรใหญ่สามเณรลาลัย
อืม
เอ่อ อะไรนะเขาเรียกว่าแสงธรรม
ครับ
ทุกคนก็จะเข้าใจ
อืม
อืม
ในชื่อตรงเนี้ยมันอาจจะสับสนกับท่านที่อาจจะไม่ได้อยู่ในวงการคาทอลิกก็จะงงว่าสถาบันแสงธรรมมันคืออะไร
ครับ อือฮึ
ก็คือเป็นสถาบันที่ให้การอบรมผู้ที่ อุทิศตนเพื่อที่จะทำงาน เอ่อเมื่อเรียนจบแล้วก็จะไปทำงานเป็นบาทหลวงบ้างไปเป็นเอ่อเป็นอะไรนักบวช
นักบวชครับเป็นครูคำสอน
นะแล้วก็เป็นครูคำสอนอะไร
ใช่ครับ
ใช่
ต่างๆเนี่ย ก็จะเข้าใจส่วนผมเนี่ยเป็นคณะนักบวชอยู่ในคณะนักบวชซึ่งจิตอารมณ์ของคณะคาเมเลียนก็คือการดูแลผู้เจ็บป่วย
ครับ ครับ
ผู้ยากไร้
ครับ
ตามจิตอารมณ์ที่ที่มักจะเลย เราก็คงจะได้ยินเพลง ทุกสิ่งที่ท่านได้ทำกับพี่น้องที่ต่ำต้อยทำ
อือฮึ
อืม
ครับ
กับตัวเราเอง
ครับ
ครับ
นั่นก็เป็นเป็นเป็นจิตอารมณ์มอตโต้ของของคณะของคณะเอ่อ
คาเมเลียน
คาเมเลียน
เลี่ยน
ครับ
นี้พอได้เข้ามาในแสงธรรม จิตอารมณ์ตัวนี้มันก็จะไม่ได้จากแสงธรรม
อืม
อ่าฮะ
เราเข้ามาเพื่อได้ความรู้มาเรียน
ครับ
ครับ
มาเรียนความรู้จากที่จากที่อาจารย์สอน สิ่งที่อาจารย์สอนมันก็จะได้ ก็คือมันเป็นอะไรที่มันต่างจากที่เราเคยเรียนเพราะมันเป็นวิชาปรัชญา
อืม อืมฮึ
ครับ
ประวัติศาสตร์ซะส่วนใหญ่
อาใช่
ครับ
มันต้องย้อนหลังไปไกลมากว่าปรัชญายุคนู้นคิดอะไรกันอะไรแล้วจนถึงปัจจุบันแล้วเราคิดอะไร
อ่า
ครับ
บางทีนั่งเรียนไปบอกเรียนไปทำไมวะ มันมีประโยชน์อะไรไปเรียนอะคิเมดิสมันคิดอะไรเรียนเพล
<laughs> อ้อ
อืม
โตคิดอะไร
ครับ
ครับ
แต่บางคนก็บอกว่าอืม ก็เรียนเพื่อให้รู้ว่าเขาคิดอะไร
อ่า
อืม
ถ้าเราเข้าเข้าถึงในความคิดของเขาได้ในยุคนั้นได้
อืม
เราก็จะเข้าใจวัฒนธรรมแล้วก็มาประยุกต์กับ ปีของเราว่า
อืม
ครับ
สมัยนั้นเขาคิดอะไรสมัยนี้เราคิดอะไร
ครับ
ทำไมมันถึงคิดแบบนั้นอะไรอย่างนี้ก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
เราก็เลยต้องเปลี่ยนเปลี่ยนสมองใหม่หมด
อืม
ครับ
เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้มันก็มันก็ค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันสำหรับคนทั่วไปที่จะมาเขาจะเรียนปรัชญาปรัชญาคืออะไรผมไม่เข้าใจนะ
ครับ <chuckles> ใช่ ๆ
ครับผม
บางคนก็จะรู้สึกโก้หน้าดูเลยนะเว้ยเรียนปรัชญา
ปรัชญา
ถามว่ารู้เรื่องไหมไม่รู้เรื่อง นั่นคือชีวิตของการเรียนนะครับในแสงธรรมเพราะเรียนมาเรื่อยๆมันก็สิ่งที่ผมประทับใจ
ครับ อืม
แม้แต่ว่าอาจารย์ที่จะจะสอนเนี่ยจะจะฟังภาษาไม่ค่อยเราไม่ค่อยชัดนะ
ครับ
ครับ
ผมประทับใจตอนเรียนปีหนึ่งที่คุณพ่อดันตัวแนน
อาๆ
อ่าครับ
ท่านท่านสอนวิชาเขาเรียกว่าวิธีการ ศึกษา
อืมอืมอืม
วิธีการศึกษาเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าปัจจุบันยังมีหรือเปล่าแต่ไอ้วิชาตรงเนี้ย มันสอนทำให้ผม ได้รู้ว่าไอ้ที่อาจารย์สอนเนี่ยมันไม่ใช่แค่นั้นนะ
อืม
คุณต้องมีวิธีการในการที่จะไปเรียนรู้มันอีกตั้งเยอะ
อืม
ไม่ใช่แค่ฟังอาจารย์สอนแค่นี้แล้วคุณจบ
อืม
ครับ
ผมผมประทับใจตรงนี้แล้วผมก็ใช้ความ ความเข้าใจตรงที่คุณพ่อสอนเนี่ยเอามาใช้กับการที่จะเรียนรู้ต่างๆไปเรื่อย
ครับ
ครับผม
ๆเพราะว่า เรียนเป็นนักบวชมันก็ต้องเรียนมันก็ต้องเรียนมากกว่านั้นน่ะไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
แค่ในห้องเรียนแล้วจบนะ
อ่า
มันไม่ใช่ เมื่อคุณมีเวลาว่างคุณต้องอ่านอะไรที่มันเยอะกว่านั้นมากๆเลยเพื่อที่จะให้รู้ว่าไอ้ไอ้ที่คุณเรียนแค่นี้มันมันแค่พื้นๆ
อืม
ใช่
ครับ
แค่นิดเดียวแต่จริงๆมันมีความรู้ที่เราจะต้องเอาไปใช้
ครับ
ในชีวิตเราอีกมากเลย
ครับ
ครับ
เนี่ยก็คือได้ได้จากแสงธรรมตรงนี้
อืม
คือประทับใจตรงนี้ขอให้ท่านผู้ฟังเนี่ยฟังจำไว้เลยว่า ความรู้ที่จะได้ไม่ใช่แค่ที่เขาสอนเนี่ย
ครับ
ครับ
เนี่ยพ่อเขาสอนแค่นี้พ่อดานนนั้นไม่ได้สอนอะไรเยอะบอกคุณต้องไปเรียนมากกว่าที่ผมสอนเป็นร้อยเท่าพันเท่า
อืม
ผมจำจำคำนี้แล้วก็ใช้สิ่งที่พ่อสอนตรงนี้มาแล้วก็เรียนแต่ช่วงนั้นบางทีสมองเราไม่ค่อยเก่งอ่ะ เราเรา
<chuckles>
เหมือนกับเด็กบ้านนอก
ครับ
พูดจริงๆคือผมเนี่ยพื้นฐานก็คืออยู่วัดนบุญเปโตรเนี่ยนะ
อ๋อ ครับ
อ๋อครับผม
เป็นชาวสวน
ครับ
ครับ
เป็นชาวสวนแล้วก็ คือชาวสวนมันไม่มีความคิดอะไรเรียนแค่ปลูกผักปลูกหญ้าเช้ามาทำมาหากินอะไร
อืม
แค่อยู่ไปวันๆนึง
เป็นการใช้ชีวิตซะ
เรา
อืม
มากกว่า
ใช้ชีวิตแบบ
อืมอืม
ครับ
แบบกรรมกรแบบชาวนา
ครับ
ชาวนาชาวสวน เพราะฉะนั้นพอมาเจอไอ้ไอ้ไอ้วันบรรยากาศแบบนี้มันก็เลยกลายเป็นว่า มันเป็นเรื่องใหม่มาก
ครับ
อืม
ๆใช่ไหมเหมือนกับพี่น้องชาว ชาวอะไรนะเขาเรียกว่าเหมือนกับเราสมมุติเราเป็นคนไทย ไปต่างประเทศเนี่ยโอ้โหคนละเรื่องเลย
อืมอืมอืม
ใช่
ใช่ไหมมันมันเหมือนกันมันคล้ายๆกันว่าเฮ้ยเราเข้าไปอีกสังคมหนึ่งซึ่งมันตึกรามบ้านช่องมันอะไรกันนักหนาเนี่ย
ครับ
ครับ
ใช่ป่ะเนี่ยเนี่ยคือคือประสบการณ์ที่เรารู้สึกบางทีพอเราเป็น เป็นเด็กมาจากบ้านนอกแล้วเราเข้ามาในกรุงมาเรียนอย่างเงี้ย มันก็จะต้องปรับตัวเยอะมากแล้วเราก็สมองเราไม่ใช่ว่ามันจะ
อืม
มันไม่ได้ถูกเทรนมาให้เรียนไง
ครับ
แล้วมันก็ <laughs> อะไรวะยากชิบหง <laughs> นั่นแหละคือคือความยากลำบากแต่ว่า อาศัยอาศัยเขาเรียกว่า คือเราต้องเชื่อว่า ชีวิตเราเนี่ยนะมัน มันมีอะไรอยู่ข้างในที่ช่วยเราได้
ครับ
อืม
ช่วยเราได้จริงแล้วก็ผมก็เชื่อตรงนี้แล้วผมก็เวลาอยู่ที่บ้านเณรคาเมเลียน ก็พอเราเป็นผู้ใหญ่เป็นเป็นรุ่นพี่เราก็มีรุ่นน้องไม่ต่างกัน
ครับ อืมอืม
รุ่นน้องเข้ามาจากต่างจังหวัดสุดท้ายเราบอกว่าเฮ้ยพวกมึงอย่าคิดว่ามึงเป็นบ้านนอกสมองมึงน่ะมีแต่มึงตั้งใจเรียนเถอะ
<laughs>
ทีแรกมันมามันมีคนหนึ่งนะมันชื่อไพฑูรย์มันมาถึงเนี่ย มันสอบได้สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อ่
อืม
แล้วมันท้อนะ
า
อ๋อ
บอกมึงจะท้อทำไมตั้งใจเรียนแล้วมันก็ มันก็สู้นะ เรียนแม่งสุดท้ายไปไปมามันเรียนได้ที่หนึ่ง
โอ้โห
อืม
เด็กเพชรบูรณ์
เป็นความ
ครับ
ครับ
อีกคนหนึ่งตอนนี้เป็นหมอไปแล้ว
ครับ
ชื่อวิทยาสังครัตน์
ครับ
ครับ
นี่ก็เหมือนกันเรียนมา เด็กอยุธยาก็เรียนก็ตกบอกเฮ้ยสู้
อืม
อืม
สุดท้ายมันก็เรียนได้อันดับดีแล้วจบหมอไปต่างประเทศตอนนี้เป็นหมอ
อ๋อ
ครับ
แล้วมีอีกหลายคนทำนองเดียวกันเลยก็
ครับ
อืม
โอกาสก็คือเราเป็นรุ่นพี่ไงเราก็ช่วยเขาเต็มที่บอกว่า
ครับ
อืม
เฮ้ยมึงต้องท้อมึงดูกูสิดูพี่ดิกูก็เป็นนอกเหมือนกันกูเล่นบาสเล่นอะไรกูยังเล่น
<laughs> ครับ เออ
อ่า
ได้เลยมึงทำไมเล่นไม่ได้
เออ ครับ
ครับ
นั่นน่ะคือชีวิต
ฮะ
ที่สัมผัสจากแสงธรรมแล้วก็บ้านนักบวช
ครับ ก็คือสถาบันแสงธรรมก็ช่วยอ่าหล่อหลอมแล้วก็ถ่ายทอดวิธีการที่จะไปแสวงหาความรู้ต่อยอด
ใช่
ใช่
ต่อไป
ใช่
ซึ่งจริงๆก็จริงๆสอดคล้องกับแนวทางที่เราอบรมกันในทุกวันนี้ด้วยนะครับ
ครับ
ครับ
ในเรื่องของ ongoing information นะครับ
ครับ
ครับ
นะครับเออผมก็สังเกตเห็นอย่างหนึ่งนะครับว่า แสงธรรมเนี่ยผลิตทั้งพระสงฆ์นักบวชครูคำสอนและจริงๆเนี่ยเราผลิตฆราวาสที่ดีๆ
ครับ ใช่
ฆราวาสที่ทำงานเพื่อพระศาสนาหลายคน
ครับ
อย่างเช่นพี่นิพนธ์เนี่ยเป็นต้นนะครับ
ใช่เลย
นี้ในความเป็นฆราวาสเนี่ยครับพี่พี่รู้สึกคาดหวังอะไรกับแสงธรรมนะครับจากวันเนี้ยที่เราครบห้าสิบปีเนี่ยครับ
ครับในในส่วนของความคาดหวังเนี่ยเรา เราไม่สามารถจะบอกไปได้ได้ออกไปเต็มๆว่าเพราะว่าแต่ละคนเนี่ย
อืม
ไม่เหมือนกันเลยเห็นไหมอย่างบราเดอร์บราเดอร์ผมเนี่ย
อ่าครับ
ครับ
ครับ
แต่อยู่ที่ มันอยู่ที่เป้าหมายของเราไง
ครับผม
ถ้าผมมองแสงธรรมก็คืออยากให้ทุกคนที่เรียนแสงธรรมเนี่ย ต้อง ต้องมีเป้าหมายชัดเจนว่าเฮ้ยผมมาตรงเนี้ย ผมกำลังทำอะไร
อืม
ผมกำลังทำอะไร แล้วแล้วทำไมผู้ใหญ่เขาให้ผมมาเรียน
ครับ
แล้วพ่อแม่ที่บ้านเขาหวังอะไร แล้วชุมชนที่บ้านเขาหวังให้เราทำอะไร อาจจะไม่ได้กลับไปที่บ้าน
อืม
อาจจะไม่ได้กลับไปที่ชุมชน แต่สุดท้ายก็คือเรามีเป้าหมาย เป้าหมายเพื่อเพื่อเราจะเป็นผู้ เล่าเรื่องพระเยซู
ครับ
พระเยซูให้กับปวงชนทราบว่าเฮ้ยพระเยซูทำอะไรทำไมพระองค์ต้อง
อืม
ต้องลงมาบนโลก แล้วทำไมถูกตรึงแล้วก็กลับเป็นขึ้นมาแล้วไปสวรรค์จบแค่นี้อ่ะ
อืม
อืม
จบแค่นี้เหรอไม่ใช่ไหม
ครับ
นั้นเป้าหมาย เป้าหมายของการที่จะ เห็นแสงธรรมในอนาคตก็คืออยากเห็น น้องๆหรือทุกคนที่จบไปแล้วเนี่ย ให้มีให้มีเป้าหมายชัดเจนว่าเรากำลังทำสิ่งเหล่านี้เพื่อ เพื่อพระราชัยสวรรค์
ครับ
พระราชัยสวรรค์อยู่ข้างบนใช่ไหม เหมือนในสวรรค์
อืม
พระราชัยจงมาถึง
ครับ
ในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์เนี่ยพระเยซูสอนตรงเนี้ย
ครับ
ถ้าเราทำตรงนี้ได้เราก็จะเป็นหนึ่ง ที่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ไม่ใช่เป็นเกลือเฉยๆแล้วก็มีหน้าที่แค่ดองอ่ะ
อ่า
นั่นคือสมมุติเฉยๆ
ครับ
แต่เราไม่ใช่เกลือที่อยู่นิ่งๆแต่เราต้องไปในสังคมต้องออกไปอยู่ในที่ที่เขาเรียกว่ามัน
อืม
ที่ไหนต้องการ เราก็คือเราต้องสามารถอยู่ตรงนั้นได้
อืม
ในทุกสถานะ
ครับ
ก็อยากให้น้องๆที่เรียนเนี่ยมองเป้าหมายตัวเองให้ชัดเจนแล้วก็ อย่าอย่าไปอย่าไป อย่าไปมองซ้ายขวาเยอะ มองเป้าหน้าเยอะๆหน่อย
อ่า ครับ
แล้วเราจะสำเร็จไม่สำเร็จไม่ต้องไปห่วง อย่างผมเรียนเนี่ยผมเรียนตั้งใจจะเป็นนักบวชอย่างเดียว
อือฮึ
ไม่เคยวางแผนว่าจะต้องออกไปแล้วทำมาหากิน
ครับ
อันนี้เรียนตามตรงว่า ออกไปเนี่ยคุณพ่อยังคุณพ่ออธิการเนี่ยท่านก็หวังว่าบอกนิพนธ์ ออกไปนะ พ่อมีทุนแค่ ห้าพัน
อ่า
ไปใช้ชีวิตได้อาจจะสักเดือนหนึ่งที่เหลือเธอต้องดูแลตัวเอง
อืม
ตอนนั้นเราก็ เอาไงดีอ่ะก็ก็สวดสิขอพระนำทางพระจิตนำทางเราแต่ตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าว่าพระจะทำงานกับเราแบบไหน
ครับ อืมอืม
เราก็ใช้ความรู้นั่นแหละก็เรียนรู้หาทางหาความรู้อย่างที่บอก แล้วก็สู้ชีวิตไป
ครับ
สิ่งสำคัญคือ พอเราออกไปในฐานะที่เราไปเป็นฆราวาสปุ๊บเราก็ต้องคิดถึงพ่อแม่พี่น้อง
ครับ
ความกตัญญู รู้คุณ
อืม
เป้าหมายผมที่ออกไปครั้งแรกก็คือต้อง ดูแลพ่อแม่
อืม
ให้ท่านได้อยู่ในสภาพที่ พออยู่ได้ไม่อัตคัดขาดสนเกินไปมีแค่นั้นจริงๆ
ครับ อืม
ไม่คิดจะมีครอบครัวด้วยตอนนั้นคิดอะไรไม่ออกคิดแค่เรื่องเดียว
อ๋อ ครับ
ว่าทำไงให้พ่อแม่เขาท่านพอจะพอมีความสุขอยู่ได้บ้าง
ครับ
แค่นั้นเอง
ครับ
แล้วก็มีประมาณ ของเป้าหมายชีวิตเนี่ย จะสำเร็จไม่สำเร็จคำว่าสำเร็จมันไม่เกี่ยวกับว่า สำเร็จเป็นนักบวช เป็นพระสงฆ์ได้ไม่ใช่อ่ะ
ครับ
เป็นพระสงฆ์จะสำเร็จไม่สำเร็จอยู่สุดท้ายที่ชีวิตเรา เราต้องต้องจากโลกนี้ไปแล้วเราเราเหลืออะไรไว้ให้ให้เขา
อืม
ครับ
ครับ
เพราะนั้นก็พยายาม พยายามพัฒนาตัวให้มากๆอย่าไปอย่าไปคิดว่าเรา บางคนอาจจะด้อยค่าตัวเอง
อ่า
อืม
ออกไปแล้วแบบโอ้ยผมไม่ ไม่มีความรู้จะไปทำอะไรในพระศาสนาจักร
อืม
อืม
อย่าด้อยค่าตัวเองสิครับ
ครับ
ครับ
เราต้องเราต้องมองว่าพระให้ ให้เราเกิดมาเนี่ยมันมีค่าทุกคนน่ะ
อืมอืม
แต่คนส่วนใหญ่จะไปมองโอ้ยผมไม่มีความสามารถผมมันเลยกลายเป็นว่า แทนที่จะ บั่นทอนตัวเองกลายเป็นบั่นทอนคนข้างเคียงไปด้วย
ใช่
อืม
ใช่
เนี่ยมันเลยกลายเป็น ทุกวันนี้ก็เลยจะหาคนดีมาช่วยงานมันก็เลยแบบ
อืม
เฮ้ยยากจริงว่ะ
อื
<laughs>
ม
ใช่ไหม
ใช่ๆ
ใช่ใช่
มันอย่างน้องที่ รุ่นน้องรุ่นพี่ที่ออกไปแล้วเนี่ย
ครับ
จากแสงธรรมไปแล้วเนี่ยบางทีจะรู้สึก ผมจะรู้สึกว่าเชิญมาช่วยงานพระศาสนาจักร
อืม
เข้ามาช่วยทำงานเขาจะบอกว่า เฮ้ย ไม่มีปัญญาหรอก
อืมฮึ
ไม่มีสมองเราบอกเฮ้ยทำไมไปด้อยค่าตัวเองขนาดนั้น
ครับ
ในในใน เราต้องมองว่าเฮ้ยพระให้ความรู้มาขอพระจิตทุกวันดีกว่า พงให้อะไรกับเรา
ครับ
แค่นั้นเองผมก็พยายามใช้ใช้สิ่งที่ ท่านสอนเรามาเป็นแบบนี้ว่าพระเยซูก็สอนว่าเมื่อเราไปแล้ว เราจะส่งพระจิตมาช่วยช่วยพวกท่าน
อืมอืมอืม
พระองค์ไม่ได้ทิ้งไปอยู่พระจิต
ครับ
แล้วก็มีอีกคำหนึ่งที่ที่ประทับใจมากก็คือว่าที่โป๊ปเสด็จมาแล้วก็พระองค์ไปไปที่บ้านนักบุญเปโตร
อือฮึ
แล้ววันนั้นก็ได้ฟัง ตอนหนึ่งที่ท่านพูดว่า เอ่อ วิธีการที่จะพัฒนาชีวิตพระในตัว
ครับ
ขอให้เราพัฒนาชีวิตพระในตัวของเรา ให้ให้มากที่สุด
อือฮึ
หรืออะไรทำนองเนี่ยโป๊ปก็พูดคล้ายๆกับว่าเรามีชีวิตพระในตัว
ครับ
เราต้องพัฒนาตัว พัฒนาชีวิตพระในตัวของเราให้มันเจริญงอกงามได้ขนาดไหน
อืม
เนี่ยมันมันเลยทำให้วันนั้นเนี่ยโป๊ปมามามา มาพูดคำนี้มันเลยปิ๊งเข้ามาในหัวว่าเฮ้ยเราเออเฮ้ยชีวิตพระอยู่ในเราตั้งนานนี่หว่าทำไมเราโง่จังวะไม่พัฒนาตัวไม่พัฒนาชีวิตพระในตัวเราให้
อืม
ให้มัน ขึ้นไปเรื่อยๆล่ะ
ครับ
ครับ
ใช่ไหมเราโมแต่มาท้อว่า พระเจ้าอยู่ไหนมาโถอยู่ข้างๆอยู่ในตัวมึงนั่นแหละ ไม่อยู่ที่ไหนเลยแต่เราต้องพัฒนาไง
ครับ
ใช่ไหมก็ก็แค่นั้นน่ะ
ครับ
ครับ
แต่จะพัฒนาด้วยวิธีไหนก็เป็นเรื่องของ บรรดาพระสงฆ์ท่านต้องเล่าให้ฟังว่าพัฒนาชีวิตพระในตัว เฮ้ย
ยังไง
ยังไงวะ
อืม
เฮ้ยเชื่อไหมมีชีวิตพระอยู่ในตัวเราเนี่ยตรงนี้ก่อนเลยนะ
ครับ ครับ
ผมก็มองว่าเออวันนั้นก็นั่งคิดว่า เฮ้ยทำไมกูไม่คิดวะ เออชีวิตพระก็อยู่ในตัวเรามาตั้งนานแล้วทำไมเราไม่ไม่พัฒนาให้มัน
อืม
ให้มันไปแล้วก็ อาจจะ อาจจะตอนนั้นน่ะมันยังไม่ปิ๊งก่อนหน้าเนี่ยเราไม่ปิ๊งแต่เราปิ๊งสุดท้ายก็คือเรากำลังทำอยู่ในขั้นตอนที่ว่าพัฒนาชีวิตพระแต่ในความรู้สึกว่า
ครับ
เราไม่ เราไม่เข้าใจลึกซึ้งตรงนี้ไง
ครับ
ครับ
เพราะอย่างศีลล้างบาปเนี่ยก็ชัดเจนอยู่แล้วว่า พระเยซูก็สอนคำสุดท้ายว่าจงไปเทศสอน ให้นานาชาติรู้จักเราใครที่เชื่อก็โปรดศีลให้เขา
อืม
คำว่าโปรดศีลล้างบาปให้เขาเนี่ยผมมาตีความตรงนี้ไม่รู้ผิดถูกนะ เหมือนกับการที่พระองค์ใส่ชีวิตพระเข้าไปในตัวเราเต็ม
อืม
อืมอืม
ๆโดยศีลล้างบาป
ครับครับ
ใช่ครับใช่
ก็คือนั่นนะได้ชีวิตพระแล้วไง
ครับ
อืม
แต่เรา เพิ่งจะมาปิ๊ง <laughs> ตอนพบเสด็จมาเนี่ย
อา
เออเราก็เออใช่เว้ย
ครับ
ก็เลยเอามาแบ่งปันให้พี่น้องทราบว่า ให้พวกท่านผู้ชมทราบว่าชีวิตพระมันมันมีตอนนั้นจริงๆแล้วพระ
ครับ
อืม
เยซูบอกให้ไปโปรดศีลให้เขาโปรดศีลและบาปให้เขา เพื่ออะไรอ่ะให้เขามีชีวิตพระอยู่ในตัวเขาด้วยเขาจะได้สามารถที่เจริญชีวิต เอาชีวิตพระที่อยู่ในเขาเนี่ยซึ่งพระฉลาดมากนะ
ไปให้คนอื่น อ่า
เพราะเรามีชีวิตพระในตัวเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเราคิดอะไรมันก็คิดออกหมดอ่ะ
อืม
นั่นนั่นน่ะคือประเด็นที่ที่อยากจะ
ครับ
ที่ได้ไปแล้วก็อยากจะฝากฝากไว้ว่าเป็นอย่างนั้นครับ
ครับผม
ครับแล้วก็ในโอกาส อ่า ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรมนะครับ
อืม
ครับ
ก็อยากจะขอให้พี่นิพนธ์ได้ฝากอะไรเป็นพิเศษ อ่า สำหรับศิษย์ปัจจุบันรวมไปถึงคุณผู้ชมที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้านด้วยครับ
ครับ
ครับก็ ฝากไปเนี่ยเดี๋ยวเขาต้องบอกว่าให้ผมเมื่อไหร่จะไปเอาคืน <laughs> เขาบอกเอาแต่ฝากเอาแต่ฝากแล้วไม่ไม่เอาคืนสักที ก็เอาเป็นเป็นว่าเรา เราบอกว่าเราเราอยากจะจะบอกว่าน้องๆที่กำลังเรียนอยู่แล้วก็เพื่อนๆที่จบไปแล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่พระสงฆ์หรือใครก็แล้วแต่เนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือ อยากได้ความเขาเรียกว่าเราต้องเราต้อง ไม่ว่าคุณจะเป็นใครยังไง
อืม
อย่าอย่า อย่าคิดว่าเราด้อย
ครับ
ขอให้ออกมาแล้วก้าวไปด้วยกัน
อืม
มันต้องเดินไปด้วยกันนะถ้าคุณ คุณไม่เดินคุณก็ผูกเชือกแล้วให้ผมลากก็ได้
<chuckles>
ใช่ป่ะแต่ยังไงก็คือเราต้องกล้าที่จะออกมาเดินไปด้วยกัน
ครับ อืม
ใครที่มีแรงก็ต้องกล้าที่จะออกมาเดินไปด้วยกันแล้วน้องๆที่กำลังศึกษาอยู่เนี่ยที่ฝากไว้ก็คืออยากให้ให้เข้าใจ
ครับ
ว่าชีวิตเราเนี่ย มันส่วนหนึ่งก็เกิดมาเพื่อเรานั่นแหละแต่บางทีเราคิดเพื่อเรามากๆเราก็
อืม
มันก็จะเกิดกลายเป็นว่าสุดท้ายจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าไปที่เขาว่ามีในในใน
อืมอืม
ในสังคมเพราะคิดแต่จะให้ตัวเองมากเกินไปเลยลืมไปว่าเฮ้ยชีวิตเรายังมีค่าที่จะ แทนที่จะไปนั่งคิดว่าเฮ้ยเราเรามันแย่เกิน เอาตัวออกไปในสังคมสิ
อืมอืม
เออไปช่วยเขาสักคนละนิดคนละหน่อย เดี๋ยวนี้มันก็มีคลิปนะ
ครับ
ออกมาเยอะแยะเลยนะ
อืม
เห็นจากทางจีนบ้างอย่างบางทีก็ ไอ้ไอ้คนที่เขาอะไรนะอย่างเมื่อเช้าเห็นก็คือเขาไปนั่งผูกเชือกรองเท้า
ครับ
แล้วก็มีรถ รถเบนซ์ถอยมาตรงที่เขาผูกรองเท้าแล้วมีกล่อง ของกระดาษวางอยู่
อ่าฮะ
ไอ้ไอ้ไอ้คนที่ขับรถเบนซ์มันก็บอกว่าชี้ชี้บอกเอาเอายกออกให้หน่อยเขาก็ไปยกออก
อืม
เออ ยกออกเสร็จแล้วเขาก็เดินไปเดินไปที่รถเบนซ์รถเบนซ์เขาหยิบหยิบตังค์มาแล้วก็ ตังค์ทิ้งไปที่พื้น
อืม
เออ แล้วสุดท้าย ไอ้คนที่เขาผูกเชือกรองเท้าเขาก็เก็บตังค์เสร็จปุ๊บแล้วมองไปเขาอ๋อเห็นคนทำความสะอาด เขาตังค์ที่ไอ้รถเบนซ์ทิ้งให้เขาเนี่ยเขาก็ไปให้
เอาไปให้อืม
คนทำความสะอาดคนนั้น แล้วสุดท้ายเขาก็มี กล้องก็แพนไปเห็นคนถือสูท เจ้านายเอาสูทให้เจ้านาย
อืมอืม
ไอ้คนที่ผูกรองเท้ามันเป็นเจ้านาย
อ๋อ
โอ้โห
หักมุมเลย
หักมุมแล้วแล้วก็เสร็จปุ๊บใส่สูทเสร็จปุ๊บมันไปเปิดรถ
แต่ว่า ครับ
ลัมโบกินี่ขับไปไอ้รถเบนซ์
เหวอเลย
เหวอเลยนี่คือนี่คือบางทีเราไป
ครับ
ไปด้อยค่าคนในเชิงที่ว่า
อ่า
ทำไมอะคุณร่ำรวยขนาดนั้นคุณไปเฮ้ยเขารวยกว่าคุณอีกอะ
อืม
โอ้
เขายังยอมก้มไปเก็บสตางค์น่ะ
อืมอืมอืม
เอาไปให้ไหนเขาไม่ได้เก็บใส่กระเป๋าเขาไปให้คนอื่น
ครับ
นี่คือเป็นอะไรที่ มันมันมองให้ให้สังคมเราเห็นว่าเฮ้ยเราอย่าเราอย่าไป อย่าไปด้อยค่าคนขนาดนั้นเขาช่วยคุณคุณก็ขอบคุณเขา
ครับ อืมอืม
ดีๆซื่อๆตรงๆ
อืม
เนี่ยมันสังคมมันถึงอยู่ได้ ถ้าเราชีวิตเราในฐานะเป็นเป็นฆราวาสหรือเป็นใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะยากดีมีจนแค่ไหนเนี่ยแค่นิดนึงเนี่ย เรามองไปที่คนรอบข้าง เราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันชีวิตมันสวยงามนะเว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเฮ้ยชีวิตไม่ดีแล้วต้องไปฆ่าตัวตายแบบโหความมึงจะเกิดมาคิดไหมว่าแม่งอุ้มท้องมาเก้าเดือนเคยอุ้มไหม
อืมอืม
มันมีคนเคยเทสนะให้ผู้ชายอ่ะ ไปลองอุ้มท้องดู
อืม
โดยโดยใส่น้ำหนักเข้าไปทุกวันทุกวัน
ครับ
ไม่ทันถึงห้าเดือนบอกว่าเลิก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 
ครับ
นั่นน่ะคือชีวิตที่ที่เราบางทีเราจะมองว่าคนที่คิดที่จะทำร้ายตัวเองหรืออะไรเนี่ยคิดตรงที่ว่า พ่อกับแม่ท้องเองมาเนี่ยมันมัน มันเท่าไหร่มันลำบากแค่ไหนอยู่ดีจะมาแค่
อืม
เฮ้ยเป็นโรคซึมเศร้าเป็นนู่นเป็นนี่แล้วฆ่าตัวตายกันเยอะแยะเลยฆ่าไปทำไม
ครับ
มันจะเกิดมายากจะตายยังไงคุณหนีไม่พ้นอยู่แล้วไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปรีบแสวงหามันความตายอ่ะ
เดี๋ยวสักวันหนึ่งมา
ครับ
สักวันมันถึงอยู่แล้วคุณไม่ต้องกลัว
แน่นอน
อืม
ครับ
ไม่ต้องกลัวนะครับเพราะฉะนั้น ฝากไว้สำหรับเออไม่ได้ฝากอ่ะให้ให้ให้ทุกคนนะ ได้ได้รับเอออันนี้ก็คือผมไม่ได้ไปสอนใครแค่เอาความ ประสบการณ์ส่วนตัวมาเล่าให้ฟัง
ครับ
ถ้าท่านเห็นว่ามันดีก็เอาไปปฏิบัติไม่ดีก็ฟังไปเหมือนกับไอ้นิพนธ์แม่งบ้าเพ้อเจ้ออะไร ก็ก็แล้วแต่ท่าน
ครับ
ครับ
ครับ นี่ก็เป็นข้อคิดและแรงบันดาลใจดีๆนะครับจากชีวิตของพี่นิพนธ์ในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าได้สัมผัสแล้วก็เรียนรู้จากสถาบันแสงธรรมมานะครับอย่างน้อยก็
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
สี่สิบหก ปีที่ผ่าน
อืม
ใช่โอ้โหไม่ไม่แก่เลยนะเนี่ย
มานะครับ
มันเป็นรุ่นพ่อเนี่ย เพราะนี่ยังไม่ถึงสี่หกแน่นอนยี่สิบกว่าใช่ป่ะ
ครับ ครับ
เป็นลูกได้เป็นหลานได้
ประมาณนั้นครับ
ครับ
ใช่ใช่
วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่นิพนธ์นะครับ
ครับ ครับ
ได้ขอบคุณมากครับ
ด้วยความยินดีครับด้วยความยินดีครับ
ครับผม
ครับ อันนี้ก็เป็นรายการพิเศษสำหรับ อ่า เฉลิมฉลอง ห้าสิบ ปีสถาบันแสงธรรมนะครับ กลับมาพบกับเราได้ในโอกาสต่อไปครับ วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับมีความสุขนะครับ